กลายเป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจอีกครั้งนะครับสำหรับการประท้วงของไรเดอร์ของบริการอย่าง Grab เองนะครับที่ได้ออกมารวมกลุ่มกันประท้วงแล้วก็เรียกร้อง 3 ข้อเรียกร้องหลักนะครับที่ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับจริงๆมันเป็น pattern ที่เกิดขึ้นหลายๆครั้งแล้วนะครับถ้าใครจับสังเกตได้ดีๆหลังผลประกอบการที่ย่ำแย่ออกมาเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเสมอนะครับกับบริษัทโดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยีอย่าง Grab เองซึ่งแน่นอนถ้ามองในมุมพวกเขาก็ไม่ใช่นักบุญนะครับพวกเขาก็เป็นนักธุรกิจต้องสร้างรายได้แล้วก็สร้างกำไรให้กับธุรกิจให้มีความยั่งยืนมันเลยเกิดปัญหากระทบกระทั่งกันอย่างที่เป็นข่าวแล้วการประท้วงครั้งนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้มาคุยกันเรื่องประเด็นร้อนประเด็นหนึ่งซึ่งผมได้มีโอกาสรับฟังมาจาก YouTube ของทางช่อง Workpoint นะครับเป็นรายการคุยทะลุดราม่าเองที่นำเอาไรเดอร์ของ Grab เนี่ยมาพูดคุยนะครับในเรื่องประเด็นที่มีการประท้วงกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการประท้วงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับในการขอข้อเรียกร้อง3ประเด็นหลักที่เกี่ยวกับงานของพวกเขานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสถานการณ์ในแพลตฟอร์มต่างๆที่เกี่ยวกับ Delivery Service เองเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปหลังจากที่มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นนะครับผู้คนก็สามารถไปใช้ชีวิตที่มีความปกติมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะการออกไปทานอาหารไปซื้อข้าวหรือว่าออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงอยู่แล้วนะครับตัวเลขจำนวนผู้ใช้จำนวน transaction ที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มมันก็ลดน้อยลงตามกันไปมันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับถ้าใครตามข่าวนี้ดีๆส่วนใหญ่ผลประกอบการของแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับทั่วโลกเป็นทั่วโลกก็จะคล้ายๆกันก็คือมีผลประกอบการที่ลดลงไปเมื่อเทียบกับช่วงการแพร่ระบาดมันเป็นกฎเกณฑ์ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันโตมาจากการแพร่ระบาดซึ่งตอนนั้นมันไม่มีทางเลือกสำหรับคนทั่วไปที่ถูกล็อกดาวน์นะครับก็ต้องใช้แอปส่งอาหารเหล่านี้มันเป็นตัวเลขการเติบโตแบบหลอกๆนะครับสุดท้ายมันก็เข้าสู่ภาวะความเป็นจริงนะครับที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วมันก็ส่งผลกระทบไปอย่างกลุ่มไรเดอร์นั่นเองนะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยใครได้ยินข่าวเนี่ยในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีคนที่ตกงานหลายคนนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนอาชีพมาขับในแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โห รายได้เยอะกันมากๆนะครับบางคนรายได้หลายหมื่นต่อเดือนนะครับเป็นอาชีพที่มีความน่าสนใจมากๆแต่ว่าอาชีพเหล่านี้มันไม่มีความยั่งยืนอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็น demand หลอกมันไม่ใช่ demand จริงๆนะครับที่โลกอยู่ในสภาวะปกติอย่างที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้นั่นเองนะครับมันก็ได้ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของพวกเขาแต่ประเด็นที่น่าสนใจที่พวกเขาออกมาประท้วงในช่วงนี้เนี่ยที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจในเรื่องหนึ่งก็คือในแง่มุมของอาชีพอิสระที่มันไม่อิสระอีกต่อไปนะครับซึ่งโอ้โหพอไปไล่ฟังดีๆมันก็จริงนะครับเพราะว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบแรงงานตามที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีการคุ้มครองจากกระทรวงแรงงานมีสวัสดิการต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องประกันสังคมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยก็ใช้คำว่าอาชีพอิสระนะครับทำให้หลีกเลี่ยงหลายอย่างได้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการลดต้นทุนของพวกเขาด้วยนะครับไม่ต้องดูแลพนักงานเหมือนพนักงานประจำนะครับแน่นอนว่ามันเป็นต้นทุนที่สูงกว่าอยู่แล้วหากให้พนักงานที่เป็นอาชีพอิสระไม่มีการผูกมัดใดๆแล้วก็มาสร้างรายได้ในแพลตฟอร์มของพวกเขานะครับมองเป็นอย่างนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับซึ่งเมื่อมีการปรับปรุงนโยบายต่างๆสอดรับกับนโยบายหลักจากบริษัทแม่เองที่ตอนนี้ถูกกดดันมากๆจากเหล่านักลงทุนนะครับมูลค่าของบริษัทเนี่ยก็ลดลงไปอย่างมากมูลค่าหุ้นก็ลดลงนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเข้าไปสิงก็ว่าได้นะครับอยู่ในกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบริษัทแพลตฟอร์มเหล่านี้ตัวอย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในแพลตฟอร์มอย่าง Shopee เองหรือกลุ่มไรเดอร์นะครับที่เขาคุยกันซึ่งเมื่อมีผลประกอบการต่างๆออกมาตัวเลขที่ไม่สวยนะครับตัวเลขผลประกอบการล่าสุดการถูกกดดันจากนักลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่านโยบายของบริษัทเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรซึ่งพวกเขาก็ต้องสร้างกำไรมากยิ่งขึ้นสร้างกำไรมันก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับก็ต้องไปขูดรีดกับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าหรือเหล่าร้านอาหารต่างๆนะครับคิดค่าคอมมิชชั่นที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลูกค้าเองต้องมีการจ่ายค่าอาหารที่แพงยิ่งขึ้นรวมถึงค่าส่งที่แพงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันก็เกิดการพูดคุยกันในกลุ่มนะครับจนได้มาออกรายการนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นและมันมีข้อมูลหลายอย่างนะครับก็ถือว่าเปิดเผยออกมาได้น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่องการที่มีระบบที่เรียกว่าระบบจองงานนะครับมันทำให้คนไม่สามารถทำงานพวกนี้ได้แบบอิสระอีกต่อไปต้องมีการตื่นขึ้นมาจองงานนะครับไม่นั้นก็จะไม่ได้รับงานทำให้รายได้ลดลงไปนะครับมันไม่สามารถตื่นมาเมื่อไหร่ก็ไปทำงานได้เหมือนเดิมนะครับระบบจองงานนี้ถือว่าเอฟเฟกต์กับพวกเขามากๆนะครับหรือว่างานแบ็คคู่ที่เขาเรียกว่าการรับงานแบบคู่นะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าส่งผลกระทบต่อลูกค้าที่ใช้แพลตฟอร์มด้วยนะครับเพราะว่างานหนึ่งงานของพวกเขาเนี่ยก็จะมาเป็นคู่เพราะฉะนั้นไรเดอร์ต้องไปรอร้านอาหารถึง2แห่งนะครับก่อนที่จะมาส่งอาหารให้กับลูกค้าซึ่งหลายๆคนน่าจะเจอกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นสั่ง น้ำที่มีน้ำแข็งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะละลายได้นะครับเพราะว่าไรเดอร์เองเนี่ยก็ต้องรอถึง2ร้านนะครับกว่าที่จะมาส่งให้เราซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อไรเดอร์นะครับบางครั้งลูกค้าก็ไป complain กับเหล่าไรเดอร์นั่นเองแล้วก็ให้คะแนนที่น้อยลงไปซึ่งคะแนนเหล่านี้เนี่ยมันมีผลต่อพวกเขามากๆนะครับในการสร้างรายได้ให้กับแพลตฟอร์มมันเรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อพวกเขาเต็มๆนะครับรวมถึงค่ารอบที่หายไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับ demand อยู่แล้วนะครับอย่างที่กล่าวไปเพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยมันลดน้อยลงไปคนก็ไม่ค่อยจะสั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์มเหมือนเดิมนะครับเหมือนช่วง peak ในช่วงการแพร่ระบาดนะครับและที่สำคัญด้วยราคาอาหารที่มันสูงมากๆนะครับในตอนนี้โหตัวอย่างนะครับผมสั่งข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาวเป็นร้อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ไหวนะครับยอมที่จะขับรถไปซื้อเองแถวหน้าปากซอยที่บ้านจะดีกว่านะครับโหไปสั่งซื้อมื้อละร้อยก็ด้วยค่าครองชีพในยุคปัจจุบันมันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนะครับเงินเฟ้อมันก็สูงขึ้นซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้อยู่นะครับแต่ว่าอีกหลายคนก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาของพวกเขานะครับอาจจะเป็นคนที่มีเงินอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่ฐานะดีหน่อยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับพวกเขาแต่อย่างใดแต่ว่าถ้ามองถึงกลุ่มแมสจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่น่าจะมีผลกระทบนะครับหากราคาค่าขนส่งค่าอาหารมันพุ่งสูงขนาดนี้เนี่ยยอดที่แพลตฟอร์มจะได้รับจากการสั่งซื้อจำนวน transaction ต่างๆมันก็ลดน้อยลงอย่างที่ทางพี่ไรเดอร์ออกมาประท้วงกันนั่นเองนะครับ และถามว่าจุดสุดท้ายมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับถ้าให้ส่วนตัวผมประเมินนะครับมันมี case study ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในประเทศสกอตแลนด์นะครับซึ่งระบบมันค่อนข้างที่จะ stable แล้วนะครับพบว่ามีข้อมูล1ใน3ของไรเดอร์ในเมืองต่างๆของสกอตแลนด์เนี่ยได้รับค่าจ้างต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำของประเทศแม้จะมีการอ้างจากแพลตฟอร์มว่าไรเดอร์ที่ประกอบอาชีพอิสระเหล่านี้เนี่ยได้รับค่าจ้างเฉลี่ยมากกว่า10ปอนด์ต่อชั่วโมงนะครับและกล่าวถึงความพึงพอใจของไรเดอร์ที่อ้างว่าสูงเป็นประวัติการณ์แต่ต้องบอกว่ามันเป็นคำพูดลอยๆนะครับจากแพลตฟอร์มที่สวนทางกับข้อมูลความเป็นจริงโดยการวิเคราะห์ข้อมูลจากตัวอย่างไรเดอร์หลายพันคนจากใบแจ้งหนี้ที่อัปโหลดโดยไรเดอร์ทั่วสหราชอาณาจักรชี้ให้เห็นว่าไรเดอร์ร้อยละ 41 ได้รับรายได้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่ 8.72 ปอนด์ต่อชั่วโมง และมากกว่าครึ่งของไรเดอร์ราวๆร้อยละ 56 มีรายได้น้อยกว่า 10 ปอนด์ต่อชั่วโมงและบางคนเนี่ยได้น้อยกว่านั้นมากนะครับถึง 1 ใน 6 ได้น้อยกว่า 6.45 ปอนด์ต่อชั่วโมงอย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นอาชีพอิสระนะครับทำให้แพลตฟอร์มไม่ต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำนะครับซึ่งมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว แน่นอนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจมันเข้าสู่เฟสของการสร้างกำไรอย่างแท้จริง มันไม่ใช่เฟสเผาเงินเหมือนในอดีต ที่นักลงทุนอัดเงินเข้ามาแล้วก็ให้เราแพลตฟอร์มเอาไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะครับผ่านเงินกันเป็นว่าเล่นอัดงบโปรโมชั่น ขยายแคมเปญทางการตลาดต่างๆนะครับตอนนี้มันหมดแล้วครับยุคเงินสดหาง่าย มันจบสิ้นแล้ว ตอนนี้พวกเขาจะกลับมาหากำไรจากพี่ๆไรเดอร์รวมถึงเหล่าร้านอาหารที่อยู่ในแพลตฟอร์ม ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็มองว่ามันก็คงจะไม่ต่างจากที่เกิดขึ้นในประเทศสกอตแลนด์นะครับ สุดท้ายการขับขี่ไรเดอร์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีรายได้ประมาณค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละครับ ค่าแรงขั้นต่ำประเทศไทยเท่าไหร่ ผมว่ามันก็จะอยู่จุดสมดุลที่ตรงนั้นนั่นเอง มันก็จะไม่เป็นอาชีพที่ดึงดูดให้คนเข้ามาแย่งกันอีกต่อไปในอนาคตนั่นเองครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ